งานด้านเซ็กซี่ไม่ค่อยมีให้เห็นแบบหันหน้าเข้าวัดอะไรอย่างนี้หลายคนแบบ
จริงๆมีนะ
อืม
ตัวเอมมี่เองก็ยังคงความเป็นเอมมี่เอมมี่แม็กซิมยังไงก็ยังเป็นเอมมี่แม็กซิมเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าแค่เราโตขึ้นคำว่ากาลเทศะมันก็ต้องมีกับเรามากขึ้นอีกอย่างหนึ่งพักหลังๆเรื่องลูก จะเหมือนกับเรื่องลูกจะมาอันดับหนึ่งเราก็เลยมองว่าเซ็กซี่ได้แต่เซ็กซี่ด้วยคำว่ากาลเทศะอะค่ะ
อย่างล่าสุดเหมือนงานประกาศรางวัลเราก็ไม่เห็น
ก็ไม่ไป
ไปอะไรอย่างเงี้ยหลายคนว่าเลิกแล้ว
อยากไปมากพี่รู้ไหมว่าทุกๆพรมแดงเอมมี่รู้สึกว่าเอมมี่เป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่จริงๆแล้วพรมแดงมันไม่ได้ใครก็ไปเดินได้นะ
อืม
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่มีศักยภาพพอหรือผู้ใหญ่ไม่ได้เมตตาหรือเอ็นดูเราเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปเดินอยู่แล้วเอมมี่ไปให้ทุกพรมแดงอยู่แล้วค่ะแต่บังเอิญสยามดาราที่ไม่ได้ไปเพราะว่าเอมมี่ไปถ่ายหนังที่ประเทศอินเดียแล้วก็แต่ก็ได้มีการโพสต์ถึงสยามดาราค่ะว่ากราบขอโทษด้วยที่เอมมี่ไม่ได้ไปร่วมงาน
คนมองว่าเราจะแขวนเต้าแล้วหรือเปล่า
แขวนเต้าเข้าวัดอะไร
ไม่ค่ะยังไม่แขวนเต้าเพราะว่าเอมมี่ยังต้องเลี้ยงลูกด้วยเงินนะเพราะว่ายังเลี้ยงครอบครัวอยู่เลยก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังเซ็กซี่ใครจ้างเอมมี่ก็ทำแค่นั้นเองค่ะ
อย่างภาพที่เห็นนั่งปฏิบัติธรรมนี้เราสนใจหรือแบบเป็นอะไรยังไง
คือจริงๆแล้วเอมมี่ทำมาตั้งนานแล้วแต่พอทำไปมากๆคนก็ชอบบอกว่าเราสร้างภาพพอเราโดนแบบนี้มากๆเราก็รู้สึกว่าถ้าที่ไหนที่เราไปก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องโพสต์ทุกที่ก็ได้แต่จริงๆจะบอกว่าเราทำมากกว่าที่เราโพสต์ด้วยซ้ำก็เอาเป็นว่าไม่อยากให้ใครมานั่งคิดว่าจะร่วมอนุโมทนาบุญกับเราเพราะว่าเขาทำดีจริงๆหรือไม่จริงเอาเป็นว่าเห็นใครทำดีก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยดีกว่าเพราะว่าคุณอนุโมทนาคุณก็ได้บุญด้วยเหมือนกัน
กับกระแสที่ผ่านมาเป็นไงว่าโอเคไหมเราเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่อ่านนะทุกเว็บไซต์เลยขอบพระคุณมากๆก่อนอื่นเลยต้องขอบพระคุณมากๆที่ยังคิดถึงเอมมี่แม็กซิมถึงแม้ว่าเอมมี่จะไม่ได้ไปร่วมงานแต่
เออ
ตื่นขึ้นมาเอาเป็นว่าจะตื่นขึ้นมาใส่บาตรค่ะโอ้โหข่าวเอมมี่แม็กซิมเยอะมากก็รู้สึกว่าเฮ้ยขนาดเราไม่ได้ไปนะเรายังมีข่าวเลยแล้วก็พี่ๆทุกคนเขียนถึงหนูดีมากขอบคุณมากๆขอบคุณที่ยังรักกันและยังเมตตาเอมมี่อยู่แบบนี้มาหลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้วขอบพระคุณมากๆค่ะ
ล่าสุดเหมือนเราแตกคอกับผู้จัดการหรืออะไรไงไหม
พูดจากว่าไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า
เออทำไม
<laughs> ไม่มีการแตกคออะไรทั้งนั้นไม่มี
เออ สาเหตุมันมีอะไรยังไงไหมมัน
<chuckles> ไม่มีค่ะไม่มีอะไรเลย
อืม
เอาเป็นว่าวันนี้เอมมี่อาจจะทำตัวไม่น่ารักแค่นั้นเองแล้วก็อาจจะ ทำตัวแย่ <chuckles> อะไรเงี้ยแต่พี่เขาดีค่ะดีมากนะวันนี้ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเอมมี่แม็กซิมวันนี้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้ทะเลาะกันนะคะไม่ได้แตกคอ
เนี่ย อืม มีโอกาสได้คุยหรือเจอปรับความเข้าใจอะไรกันไหม
ช่วงนี้แทบไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าเอมมี่ทำงานทุกวันเลยแล้วก็จริงๆเพิ่งถึงเมืองไทยด้วยซ้ำแล้วก็ถึงเมืองไทยเอมมี่ก็ขึ้นคอนเสิร์ตเลยขึ้นคอนเสิร์ตก็มาบวงสรวงละครเลยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีถ่ายรายการต่อตอนเย็น
แล้วคิวเราตอนนี้ใคร
แต่เราก็ใครดูแลมี่
ดูแลเองค่ะแล้วก็มีพี่นุชมาช่วยดูแลถ้าเกิดว่าถ้างานไหนใหญ่ๆอย่างงานพรีเซนเตอร์หรือ Ambassador อะไรเงี้ยก็จะเป็นพี่นุชมาคอยช่วยดูแลแล้วก็เอมมี่จะเป็นคนขี้ลืมก็จะมีพี่นุชคอยช่วยเตือนค่ะพี่นุชไม่ได้เข้ามาในฐานะผู้จัดการแต่พี่นุชเข้ามาในฐานะพี่คนหนึ่งที่มาช่วยเหลือเหมือนพี่เขาเมตตาค่ะก็มาช่วยกัน
แต่เรายืนยันได้ไหมคะว่ากับผู้จัดการคนเก่าเราจากกันด้วยดีแน่นอน
สำหรับตัวเอมมี่เองเอมมี่ไม่เคยคิดว่าเอมมี่จากใครแต่ใครจะจากเอมมี่ไปนั้นเอมมี่ไม่รู้ณวันนี้เอมมี่ทำดีที่สุดแล้วและเอมมี่ก็เชื่อว่า เอมมี่ไม่ได้คิดร้ายกับใครเอมมี่ไม่รู้อ่ะบอกแค่ว่าเอมมี่ทำดีที่สุดแล้ว
หลายคนก็มองว่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเอมมี่
ไม่ค่ะไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเลยคือจริงๆแล้ว เขาไม่ได้คิดเปอร์เซ็นต์อะไรเอมมี่เยอะมากคือเขาเป็นคนที่เมตตาเอมมี่มากๆเรื่องเงินแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจกัน
อืม
ยังต้องปรับตัว
หลังจากนี้จะมีได้พูดคุยไหมคะกับพี่
คือถ้าพี่เขาคุยกับเอมมี่เอมมี่ก็คุยคือเจอก็ยังสวัสดีเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
อัปเดตเรื่องความรักหน่อย
ความรักนิดหนึ่ง
เออยังไงคะ
เปลี่ยนอารมณ์
ความรักไม่พูดได้ไหมไม่พูด
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเธอ
ขอไม่พูดเรื่องความรักค่ะ
เออเพราะอะไรมันห่างหรือมัน
หรือว่ายังไง
อะไรคะตอนนี้
ไม่พูดดีกว่า
เออมีได้เจอได้
<laughs>
ได้
คุยอะไรกับ
ก็เดี๋ยวมีไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะ
FaceTime อะไรกับฮาร์วาร์ดไหม เออ
เดี๋ยวมีเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันวันที่14นี้ที่มาเลเซีย
เออไอ้
ก็มีพี่โกนิพนธ์ไปด้วยก็มีศิลปิน RS ไปด้วยค่ะ
ที่เราไม่อยากพูดถึงเขามันมีปัญหาข้างคาใจอะไรเอมมี่
ไม่มีค่ะแต่ว่าไม่อยากพูดถึงเขาดีกว่าช่วงนี้อยากทำงานเยอะๆมากกว่า
เหมือนอยากให้คนโฟกัสเรื่องของงานมากกว่าเรื่องความ
มี
ใช่ค่ะคือใครหลายๆคนคิดว่าถ้าไม่มีฮาร์วาร์ดเอมมี่คงไม่ดังก็ไม่อยากพูดถึงเขาแล้วพอแล้วดีกว่าก็
รัก
เขาอยากทำอะไรก็เรื่องของเขาปล่อยเขา
แต่ยังคุยกันอยู่ทุกวันไหมคะ
ก็ยังมีคุยกันค่ะก็ช่วงหลังๆทะเลาะกันบ่อยแค่นั้นเอง คือถ้าห่างกันแล้วจะเป็นแบบนี้ห่างกันแล้วทะเลาะกันบ่อยๆก็เลยคิดว่ามันคงไปด้วยกันไม่ได้ก็ปล่อยให้เวลาถ้าเกิดว่าเราต้องห่างกันหรือเลิกกันจริงๆก็ต้องยอมรับในจุดนั้น
ตอนนี้ยังเป็นแฟนกันอยู่ไหมคะสถานะ
สถานะ
สำหรับตัวเอมมี่เองเราก็ยังเป็นแฟนแหละเขาก็ยังเป็นแฟนก่อนหน้านี้เรามีเลิกกันไปบ้างแล้วแต่ว่าเขา มันพอได้คุยกันเราก็ใจอ่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่อยากพูดถึงเรื่องความรักมากแล้ว
ดังนั้นเรื่องลูก
พักงานเนาะ
เรื่องลูกตอนนี้ลูกโอเคมากก็ได้มาเล่นเป็นทั้งพระเอกนางเอกตอนเด็กแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ภาพยนตร์เรื่องดารัมจาร่าด้วยนะคะความหวังแห่งศรัทธาสิ่งทั้งหมดที่เราทำเป็นสะท้อนจากเรื่องจริงนะคะเป็นธรรมะที่เอามาสอนพุทธศาสนิกชนแล้วก็ทุกๆศาสนาด้วยแล้วก็ไม่ใครจะบอกว่าเอมมี่สร้างภาพไม่เป็นไรนะวันนี้ถ้าเอมมี่สร้างภาพแล้วมีคน follow เอมมี่ทำดีเหมือนที่เราทำแค่นี้เอมมี่ก็พอใจแล้วค่ะ
เรียกว่าเป็นดันคุณลูกเข้าวงการไหมครับ
ดันลูกเข้าวงการ
เอมมี่ไม่มีปัญญาดันลูกแน่ๆเพราะว่าลำพังตัวเอมมี่เองเอมมี่ก็เป็นลูกจ้างผู้ใหญ่เมตตาเอมมี่นั่นก็ผู้ใหญ่ก็เมตตาลูกๆเอมมี่ด้วยนะวันนี้ เอมมี่อยากขอบพระคุณผู้ใหญ่มากๆแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่ไม่ว่าเอมมี่จะทำอะไรหรือกับลูกๆจะทำอะไรพี่ๆก็ยังมีข่าวให้เราเสมอและตลอดเวลา แล้วก็เงินทั้งหมดที่พวกเราได้มาก็คงจะเนี่ยค่ะเลี้ยงดูครอบครัวแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยค่ะ
น้องๆชอบไหมคะ
คนเล็กชอบมากค่ะชอบมากคือแบบเชื้อแม่มาเลยแต่ว่าคนโตจะสายธรรมะ <chuckles> เพราะว่าคนโตเขาจะแบบนิ่งๆไม่แล้วก็เขาชอบฝึกวิทยายุทธอะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อยอะค่ะแต่ว่าคนเล็กจะมาแบบสายแม่เลยแบบชอบเต้นชอบ dance เขาจะชอบพี่จ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะล่าสุดเขาก็เต้นเพลงพี่จ๊ะพี่จ๊ะเขาเข้ามาคอมเมนต์ก็ต้องขอบพระคุณพี่จ๊ะอาสยามด้วยน่ารัก
เห็นว่าเราอยากจะมีลูกอีกคือยังไงคะ
จะมีลูกสักคนหนึ่ง
ก็ ถ้าเกิดว่าเรายังคบกันอยู่ถ้ามีเอมมี่ก็พร้อมค่ะเพราะเอมมี่เชื่อว่าการที่ จากแฟน2คนนะคะที่เรามีลูกด้วยกัน เขาเกเรมากพอมีลูกแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนอะเขายอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อลูกเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ถ้ามีน้องกับฮาร์วาร์ดคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็เลี้ยงเองค่ะ
คุยกันยังคะ
ไม่คุยมา2วันแล้วค่ะ2วัน
หมายถึงคุยเรื่องว่าจะมีลูก
เรื่องมีน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คุณพ่อฮาร์วาร์ดบอกแล้วค่ะว่าอยากให้มีลูกเร็วๆอยากอุ้มหลานแล้วเพราะเขาบอกว่าพวกเราก็แก่แล้วอีกไม่นานเอมมี่ก็40แล้วอะก็ปล่อยแล้วค่ะแต่ว่าแค่น้องยังไม่มาแค่นั้นเอง